ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เกษตรกรท่านไหนที่เจอปัญหาเรื่องของหนอน ไม่ว่าจะเป็นหนอนกอ หนอนม้วนใบ หนอนใบขาว หนอนห่อใบข้าว หรือหนอนกระทู้ สาแนะนำเลยตัวจัดหนักตัวนี้เลย ตัวจัดหนักใน 1 กล่องจะมียาอยู่ 2 ขวด จะเป็นมีทูกับมีนะ สามารถฉีดได้ถึง 10 ไร่ สามารถผสมน้ำได้ถึง 400 ลิตร อัตราการใช้สามีบอกไว้ข้างกล่อง ตัวจัดหนักเป็นยาเย็นชนิดดูดซึม ฉีดได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นในนาข้าว ในไร่มัน ในไร่อ้อย ในไร่ข้าวโพด รวมถึงผักและผลไม้ จัดหนักสามารถฉีดได้ครบตัวเดียวอยู่จบนะคะ ถ้าใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 096 096 6464 ไลน์แอดเกษตรออนไลน์ เบอร์โทรและไลน์สาขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลย